โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน MOSTZA Caster นะครับ มาวันนี้มาพร้อมกับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์เย้หลังจากที่โปรโมทไปนาน หลังจากโปรโมทไปแค่สองเซิร์ฟครับเซิร์ฟเดียว วันนี้มาได้โปรโมทอีกแล้วเย้ จ้างโปรโมทครับ ปิด game mode เหรอได้ G A game mode ผมผมได้ โอ พี นะครับ ผมมี โอ พี แอดมินนะครับจะมีผมครับ เอ้ยมีคุณสุด มีคุณคนนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเลย โอเคนะครับ มี M คุณ M นะครับ หรือคุณศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองครับ แล้วมีคุณ X นะครับ ที่เป็นแอดมินนะครับ แต่เขาเขียนชื่อตัวเองคนเดียวเลย เศร้า เศร้า โอเคครับ แล้วก็มีสามคนนะครับ คือมีคุณ X นะครับ คุณผมนะครับ แล้วก็คุณ M นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ผมมี โอ พี ครับ ผมจะปรับเป็น game mode อะไรก็ได้นะครับ ว่า พี วี พี มึง พี วี พี ตรงไหนวะ นี่ พี วี พี เหรอครับเนี่ย ไหนไหนไหนต้องขึ้นมาดู ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งตัว เฮ้ยชึบปั๊บปั๊บ เฮ้ยยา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 หมัดมวยหมัดมวยบัวขาว บัวขาว บัวขาวอ้าว ยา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  เฮ้ยนี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ มา มา มาสู้กันกับหมัดมวยบัวขาวครับ อือหือมาระหว่างกระทิงแดงนะครับ กับบัวขาวนะครับ นี่บัวขาว บัวขาว มัดดาวเหนือ สกินเดียวกับผมเลย ชึบอือหืออือหือ อ่าฮะโอ้โหโดนเล่นอย่างนี้ <laughs> จะรอดไหมครับ คุณแอดมินครับ คุณแอดมินครับ คุณแอดครับ คุณคุณแอดผู้สร้างเซิร์ฟครับ คุณจะรอดไหม ไม่รอดจีจี เอ็ม โอ แกร็บรีเลือดครับ ต้องรีเลือดก่อนนะครับ ไม่งั้นตายนะ เมื่อกี้อาจจะตาย อืมกินอะไร กินอินเซล กินอินเซนฮิลสองก็ได้ครับ เผื่ออาจดีขึ้นอืม regen อ่า โอเคครับ มา กิน regen กันแล้วนะครับ โอ้โห แต่คนจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย โอ้จีจี มันทำอะไรผมไม่ได้ เย่ เย่ของแบน ของแบนไอเทม D A M M O M O D E เกม อาม นะครับ อือหือ ไปสปาวัน เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้จีจี เจดอนแบน อี อี สปาวตาย ใช่ครับ สปาวหล่นมาตายนะครับ จะหาไม่บอก เดี๋ยวหาว่าไม่บอกสปาวนี่ถึงกับหล่นมาตายกันเลย แอดอันล็อกแบนเพเออร์ แบนแอดครับ แอดแบนกันแอดกันเองครับ มีกันแบนกันด้วยนะครับ ตกมาตายรอดก็แบนแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไหนขอลองสปาดูก่อนครับ สปา โอ้ยตกมาก็มีแต่ตายครับ ไหนไหนตกมาทางไหน ตรงนี้ เฮ้ย พาดอน พาดอนเนม <laughs> แต่ละคนโดนแบนกันครับ ตราคนนะครับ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 เนี่ย
ฮัลโหล ค่ะค่ะ
โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะครับ อัดอยู่ครับ
ตกลงอ่ะเขาพี่เขาเปลี่ยนเหรอคะ
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตครับ
พี่พี่เขาเปลี่ยนหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนแรกเขาจะให้
แป๊บนึงนะ
เอส เอ ซี
พอดี โอเคครับมาอัดต่อกันเลย อะไรเนี่ย by admin restart admin ban unlimited วี สิบสาม บลาบลาบลา โอ้แอดมินอย่าแบนดิ โอ้ อย่าแบน โปร โปรโมท เซิร์ฟ โปรโมทเซิร์ฟ <laughs> อยู่ นะ โอ้ยแอดมินแบนโอ้ยจะบ้าอะไร เข้าได้ยัง เออเข้าได้สักทีครับโอ้ เข้าแล้วครับ อย่าแบนดิ เดี๋ยวแบนคืนเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วครับ เอาแอคไปไหน แอคไปไหนไม่รู้รู้แต่ว่า ที พี แล้ว ที พี เอ อี เอ็กซ์ โอเคครับมา อยู่นี่กันเอง ใช่ไหมหล่นตรงไหนเอ่ยไหนแป๊บหนึ่งครับ ขอดูซิครับว่าจะได้หล่นไม่ตาย โอเค อืมโอเคครับ เซต เอส พี ดับเบิลยู เอ็น โอเคครับ set spawn ละ set spawn แล้วโอ้อย่างอย่างนี้ไม่ดีครับเอามาตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม set S P L U N นี่มีการแจกนะครับ เข้ามาสิบคนแรกให้ โอ พี นะครับ ให้ โอ พี ห้ามแบนนะครับ ให้ห้ามแบนมั่วนะครับ เจอแฮกเท่านั้นครับถึงแบนนะครับ อย่าแบนมั่วนะครับ ไม่งั้นได้โดนแบนแน่ <laughs> เปิดแค่ห้าคนแรกค่ะ ตลกตลก เปิดห้าสิบ คนดิ เรา เราโปรโมท เซิร์ฟ ให้ โปรโมทเติมให้จะบ้าตาย เมื่อจะบ้าตาย โอ้ยมีการจัดกิจกรรมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ให้ ไอ พี ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เปิดยี่สิบคนก่อนนะครับ อือหือ เปิดยี่สิบคนก่อนนะครับ ค่อยเปิดห้าสิบคน ก็เป็นไอเดียที่ดีครับ ก็ช่วยๆกันเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ก็สนุกอย่าบอกใครครับ ใครชนะสามคนแรกเอา โอ พี ไปเลยครับนี่ มีการจัดกิจกรรมครับ ชนะสามคนแรกได้ โอ พี ครับ อือหือ ได้ โอ พี ปิดแบบ ปิดสองข้าง โอเค ดูดีมิน น่า แอดมิน เอ็ก แอด แอด เอ็ก เอส โมส แล้วต่อไป แอด เอ็ม ครับ แล้วก็นี่ครับคุณที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ แอด เอ็ม อือหือ นี่ครับว่าไป พี วี พี ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ อืม ชุบ ได้ โอเคครับ ไปสปากันครับ สปาที่ผมตั้งเอาไว้นะ เซิร์ฟนี้ยังไม่มีการเติมพวกบัตรทูอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะอาจจะยังไม่ดีมากนะครับ ก็เราจะมาเติมพวกบัตรทูกันตอนหลังนะครับ เรา จัด กิจกรรม กระ โดด โดดนะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยว ที พี ไปหาคุณเอ็มก่อนนะครับ ที พี ศูนย์ศูนย์ โอเคครับ ไปน่ามาแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ อือหือหาของก่อน อิชุบ มบ โอเคครับ ก็แค่นี้ไว้ก่อนแค่นี้กันแล้วกันนะครับ ก็ก็กินเหมือนกันครับคู่หู คู่หู no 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 นี่ต้องดูเท่ๆ no โอเคครับ วันนี้เราก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ในการโปรโมทเซิร์ฟใหม่ครับ เซิร์ฟของคุณเอ็มนะครับ ซึ่งคุณแอดก็มีผมนะครับ มีคุณเอ็มนะครับ หรือศูนย์เจ็ดแล้วก็คุณแอดนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอ๊ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วช่วยกด ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้างั้นก็วันนี้ขอลากันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ